สวัสดีค่ะใหม่สูงค่ะเมื่อเลียวก็พบกันตั้งเฮาน้องแป้งเก้งตุงอยู่ไว้ตีแม่สายค่ะวันมื้อนี้เฮาติกาเข้างานแฟชั่นโชว์ on the road นะคะ เปิ้นตีเดินนั่งแบบตีบนถนนท้องถนนตีนาด่านได้ไหนคะเนาะวันมื้อนี้น้องแป้งกับตีป้ามาเตยค่ะ เรามาเข้างานแฟชั่นโชว์ on the road ก็คือหมายถึงว่า เดินแบบบนท้องถนนเนี่ยแหละค่ะ คือมันเป็นหน้าด่าน มันเป็นเหมือนยังไงอะทำให้เป็น จุดอุ้ยรถมา มันเป็นจุดหนึ่งของดึงนักท่องเที่ยวก็ว่าได้ และอีกหนึ่งที่แบบว่าดึงดูดแบบ ทรัพย์หรือว่า ธุรกิจต่างๆ ที่แบบว่าที่มันอยู่ชายแดน ประมาณนี้เนาะเพราะว่าคนฝั่งนู้นก็คือสามารถมาได้ง่ายอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้เขาก็ปิดถนนไปครึ่งหนึ่งจริงๆงานเนี่ยมีมาตั้งแต่ 29 30 แล้วมีมาหลายวันมาก วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะ พี่ตำรวจก็ต้องมา take care รถตรงนี้ตลอด เพราะว่ามันปิดถนนเส้นหนึ่งเนาะ วิครั้งแรกที่น้องแป้งได้มาเข้างานนะคะ <coughs> คือเพิ่งจะจัดมา2 ปีเป็นครั้งที่2นะคะ ปีนี้เป็นครั้งที่2นะคะ ขอวิ่งได้ไหมคะ one two three นี่ ขอเดินอย่างนี้ค่ะ ระวังรถวิ่งสวนทางค่ะ นี่เลยค่ะ มันก็เหมือนคล้ายๆเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะเดินถนนคนเดินเนาะ แต่ก่อนอะจุดตรงนี้เนี่ยเมื่อนานมาแล้วเนี่ยจะเป็นแบบของขายหน้าด่านที่มีอาหารท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นอาหารภาคเหนืออาหารไทยอาหารต่างๆนะคะ อาหารญี่ปุ่นอย่างนี้เนาะก็ ตอนนี้ไม่มีแต่ว่าวันนี้เขามีจัดงาน เราไปเดินไหม ไป อ๋อเราต้องเข้าประตูนี้สิเรามางานนี่ <laughs> ไม่งั้นไม่เรียกว่าเข้างานนะ นี่ไงถ้าเราเข้างานเราก็ต้องเดินเข้าประตูนี้ <laughs> สุนค่ะ เขาต้องใส่ชุดสวยๆมาเนาะเราไปดู น่าจะเดินข้างหน้า ทำไมเราไม่เอากล้องใหญ่มาเนี่ย เดินฝั่งไหนก่อนฝั่งไทยต้องเดินเลนซ้าย ว้าวไม่สุงค่ะ โอ้ขายที่นี่เนาะ ค่ะ โอ้หนูเจอพี่เขาที่ไหนนะ ที่เชียงราย เออหนูเจอบ่อยพี่เขาขายน้ำเงี้ยวที่เราไปงานนั้นนั่นไง งานดอกไม้สายฝนอ่ะเออ งานดอกไม้สายฝน แม่ มุ้ยเราเริ่มได้ยินเสียงเพลงละ ขนมอ๋อน้องแป้งบอกว่าน้องแป้งเห็นในโฟสแล้วน้องแป้งจะกินข้าวเม่าอ่ะที่เป็นสีเขียวๆอ่ะไปหาก่อน ของกินหลากหลายวันนี้กินให้อ้วนไปเลย1 วัน ดีใจมีความสุขอ่ะคือแบบความรู้สึกไม่ได้เดินแบบนี้มานานมาก อ๋อโซนตรงกลางเขาก็จะแบบวางโต๊ะไว้ให้ได้ แบบซื้อมาแล้วก็มานั่งกินอย่างนี้ไง โว้ ดูเตาองนั่นกันสิ น่ารัก เราเริ่มได้ยินเสียงเพลงแล้วนะแต่ตอนนี้เราขออัปเดตเป็นบรรยากาศ มีของกินก่อนค่ะ คั่วจีซิน อันนี้ก็จะเป็นจุดที่ทิ้งขยะคือน้องไม่ชอบนี่แหละคือแบบมีกฎระเบียบที่แบบว่าเวลามีงานแล้วมันไม่มีเศษขยะอย่างเนี้ยเออชอบความระเบียบตรงนี้มากๆเลย อ๋อติมาเลวะ พี่น้องชาวเมียนมาก็ข้ามมาเยอะที่นี่ เมงกลาปาปาโมงไวซ่ามาเลก็คือหมายถึงว่าจะซื้อกินขนมอะไรนะคะ ก้าวยินซาแหม่ก็คือหมายถึงว่ากินข้าวเหนียวค่ะจะกินข้าวเหนียวค่ะ อันนี้เรียกว่าอะไรคะผลไม้ อันนี้เรียกว่าอะไรขนมที่น้องแป้งไม่ค่อยจะรู้จักชื่อก็มีเยอะมากเลย โหขนมคนไทย อันนี้ขนม ไข่เต่า อ๋อนี่ทอดสดๆอันนี้อะไรเอ่ย เดี๋ยววันนี้ขากลับนะน้องแป้งจะขอซื้อไปเต็มไม้เต็มมือนิดหน่อย รอโอกาสนี้มานานแล้ว <laughs> รอโอกาสนี้มานานแล้ว <laughs> ชอบไง เดี๋ยวขากลับแล้วก็เดินฝั่งนู้นก็ซื้อกลับไป อุ้ยอันนี้ชอบเลยร้านเนื้อตุ๋น โอ้ยเริ่มแล้วนะเริ่มได้ยินเสียงเพลงแล้วนะคะท่านผู้ชม เราจะไปดูแบบสวยๆก่อน ขนมจีบ โอ้โหดี เดินก่อนนะ ใกล้ถึงเวทีแล้วค่ะ นางแปงจะไปเดินโชว์สักก้าวหนึ่ง อุ้ยคึกคักแท้คึกคักของแท้ เดินบ่ได้แล้วเนอะ คนนักขนาด เจ้า ขับไวเหรอขับธรรมดาก็ได้ โอเคค่ะก็หลังจากที่น้องแป้งเดินชมในงานแล้วนะคะก็ตอนนี้เนี่ยไหนๆก็คือมาแม่สายบ่อยครั้งนับครั้งไม่ถ้วนจนเจอตอนนี้เนี่ยโตเป็นสาวแล้วค่ะก็ยังไม่เคยขึ้นตรงนี้นะคะก็วันนี้ขออนุญาตขึ้นมาตรงศาลนี้เนาะเพราะปกติเขาก็ไม่ได้เปิดใช่ไหม วันนี้เขาก็เลยเปิดค่ะ
ครับหลังจากนะครับที่ทุกท่านนะครับได้มากราบไหว้ขอพรแล้วนะครับ
ถอดรองเท้านะคะ
ศาลพระ มีวัตถุมงคลครับ วัตถุมงคลนะครับให้ทุกท่านนะครับไว้คุ้มครองทุกท่านให้มีสุขภาพพลามัยที่แข็งแรงนะครับเริ่มต้นนะครับการบูชานะครับเริ่มต้นเพียง99 บาทเท่านั้นเองนะครับ นี่ครับ นี่เป็นวงเหรียญเจ้าพ่อทองกบเรามีด้วยกันหลายรุ่นเลยนะครับมีองค์ลอยนะครับเริ่มต้น
โอ้วิวพอขึ้นมาข้างบนนี่สวยเลย
99บาทนะครับ เนื้อทองเหลืองเนื้อทองแดงนะครับราคาเพียง
ข้างในนะคะก็
199 บาทนะครับ
เขาทำยังไงล่ะ เดี๋ยวไปเขาต้องมีธูปเทียนใช่ไหม ขอพรนะคะขอให้มี FC เยอะขอให้ FC อยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ ไหนๆน้องแป้งก็ขึ้นมาบนนี้แล้วนะคะ ขอเก็บภาพนิดนึงตรงนี้สวยเลยสีแดงคู่กับเสื้อแดงของนางแปงค่ะ อ๋อสวย อันนี้ก็ออกไปทางจีนเนาะ เพราะว่าที่นี่เขาเรียกว่าศาลเนาะ ค่ะ มา ตรงนี้ คือแต่ก่อนอะน้องแป้งเนี่ยจะแบบชอบดูหนังอันที่แบบว่าแนวออกแนวจีนนี้มากๆเลยแต่ก่อนอะคือเป็นหนังจีนที่แบบว่าแปลเป็นภาษาไทยไงคือชอบดูมากๆนะคะก็คือแบบจะแบบเห็นภาพนั้นในตาเลยพอขึ้นมาตรงนี้นะคะ เออ ฝั่งนี้ยิ่งสวยเลยค่ะ ตอนนี้ก็มี ทุกคนเนี่ยมาเก็บภาพจุดตรงนี้แล้วก็มองวิวไปข้างล่างคือจะเห็นเป็นซุ้มเป็นซุ้ม ว้าวสวยงามมาก โอ้ยาวไปถึงนู่นเลยค่ะ โอ้โหวันนี้คึกคักมากนะคะคือก่อนหน้านี้เนี่ยน้องแป้งไม่ได้มาเพราะว่าน้องแป้งไปที่บนดอยผาฮีไปร่วมงานนะคะเพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้น้องแป้งก็ปล่อยแล้วด้วยนะคะมีหลายคนบอกว่าอยากให้น้องแป้งได้มาร่วมงานนี้ซึ่งเมื่อวานน้องแป้งก็มาแต่ว่าฝนตกนะคะก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะวันนี้ก็เลยแบบว่าถ่ายเป็นซีรีส์เต็มเลยนะคะน้องแป้งท่องเที่ยวเมืองไทยอยู่หน้าด่านแม่สายและได้ถ่าย งานเป็นงานเหมือนถนนคนเดินอย่างนี้เนาะ เป็นงานขายของของฝากของกินของแปลกนะคะ คือน้องแป้งชื่นชมพี่น้องคนไทยจริงๆเลยว่าของกินไม่ว่าจะเป็นของกินหรือว่า อาหารขนมต่างๆเนี่ยคือแบบ ทำได้หลายอย่างทำแบบว่าออกแบบไปเยอะมีหลายรูปแบบมีเยอะแบบนับไม่ได้เลยน้องแป้งเชื่อแล้วว่าถ้าที่น้องแป้งท่องเที่ยวมาเนี่ยขนมไทยเนี่ยน่าจะเยอะมากๆเลยนะคะน่าจะเยอะมากๆเยอะจริงๆไม่ว่าจะเป็นขนมหวานเอ่ยของคาวของเผ็ดของเค็มอะไรคือแบบมีรวมมี ทุกรูปแบบเลยอ่ะ สุดยอดจริงๆนะคะ น้องแป้งสาวไทยใหญ่นะคะได้มาชมแล้วค่ะ ยังไม่ได้ของฝากยังไม่ได้ของกินนะคะยังไม่กลับค่ะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราเก็บภาพกันก่อนนะคะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะแล้วเราจะถ่ายทอดออกมาให้ทุกคนได้รับชมกันเยอะๆค่ะ อะไรดี อันนี้ สวัสดีเจ้าอันนี้35ใช่ไหมคะ อ๋ออันนี้ผสมมะพร้าวแล้ว อันนี้คือยังไม่มีมะพร้าวเนาะ
อันนี้ไม่หวานอันนี้
อ๋อเอาหวานก็ได้ค่ะเอานี้หนึ่ง
อันนี้เกานี่จะเก่า
กินให้หมดคนเดียวเลย35 บาทได้ค่ะ ตึงตึงตึงอ๋อเหรียญอยู่นี่
ขายเก่ง
ค่ะ
ขายมี5 บาทได้ไหม
ไม่มีค่ะ
ช้อนได้หรือยัง
อ๋อช้อนยังไม่ได้อ๋อช้อนได้แล้วค่ะ ค่ะ เสื้ออะไรอีกเอ่ย อุ้ยเน่นไงบอกแล้วว่าขนมอะคือแบบหลากหลาย อันนี้เป็นไอศครีมไหมไม่ใช่ เอาของกินอะไรดีอีกคะยังไม่อิ่มยังไม่พอยังไม่พอใจ เมื่อกี้เห็นเนื้อตุ๋นอยู่ข้างๆนาง หอมมาก อุ้ยปลาอันนี้อะไรอ่ะปลาหมึกทอดไข่หมึกทอด
ได้เลยจ้าเกี๊ยวฮ่องกงเลยจ้า
เกี๊ยวหมู กินอะไรไม่เอ่ย โอ้โหอันนี้ร้านมะลิ อันนี้เป็นอะไรทอดทอดหอยทอดนี่เลย หอยทอดเออใช่ใช่นี่ไงหอยทอด นี่ซูชิบาร์บีคิว ว้าว กินอะไรอีกไหมคะ โอ้โหขนมบ้าบิ่นน้องแป้งชอบจะไปหาก่อน อยู่ตรงไหนเนี่ย แต่กินขนมหวานเพิ่มความอ้วนแต่ไหนๆนางแป้งก็ไม่เคยอ้วนค่ะทุกคน วิน้องแป้งไปซื้อเนื้อตุ๋นเอาไม่ กินของหวานดีกว่า ขนมบาบินอันนี้นี่ไงใช่ไหมเออใช่
บ้าบินจ้า
ขายยังไงคะ
กล่องละ55จ้ะ
กล่องละ55เอากล่องหนึ่งค่ะ มันรีบขอจ่ายตังค์ใช่แล้วค่ะ55เดี๋ยวหนูให้อันนี้นะคะโอ้ได้จริงๆด้วย
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ เอ้ยวันนี้มาอุดหนุน FC ค่ะแอปอุดหนุนหมดเลยใครเรียกชื่อน้องแป้งจะอุดหนุนหมดเลยแต่ว่าอย่าเรียกเยอะนะไม่ไหวกินไม่ไหว อันนี้มันคล้ายๆขนมเวียดนามเขาเรียกอะไรข้าวเกรียบปากหม้อใช่ไหมเอ๊จำชื่อได้ ข้าวเกรียบปากหม้อ กินทีละคำอย่างนี้เหรอ โอ้นั่นไงหอย ลายลายหอยแครง อันนี้เรียกว่าอะไร อะไรอะไรหมุนหมุน เฮ้ยนั่นไงแปลกมากอันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้เคบับอ๋อเขาเรียกว่าเคบับ อุ้ยอันนี้
สี่
สนใจเอาอันนี้ไหมเขาเรียกอะไรเนี่ย
อันไหนอีกคะแถม
เป็นอ่านชื่อเนี่ย เป็นอะไร เอาข้าวโพดไหม ไม่เอาเหรอ อยากกินอยู่นะแปลกๆดีออก ข้าวโพดทำอะไร มันเป็นของทอดกลางคืนได้อยู่
แป้งเลย
เจ้าสวัสดีเจ้าอ๋อค่ะอ๋อผ่านไปอันนี้เป็น FC ไม่ได้ขายของ <laughs> สวัสดีได้ถ้าเรียกชื่อนางแบงซื้อของเลย <laughs> กินอะไรอีก อันนี้อะไรอันนี้นี่ ต๊อกป๊อกกี้ที่เราดูซอสในเซเว่นเมื่อกี้ไง ใช่ไง โอ้อันนี้ ก็ได้อยู่ เราไม่นั่งกินเนาะเรากลับไปกินเนาะ บ้านเกิดร้านรักบ้านเกิด โอ้โหฝั่งนี้ก็คึกคักเหมือนกันค่ะ เนื้อหนึ่ง ไส้กรอก วันนี้คนเยอะมากเลยวันสุดท้ายแล้วอ่ะ ต่ออีกวันได้ไหม ยังไม่ได้มาเที่ยวเยอะเลย กุ้งก็มีกุ้ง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 อยู่ภาคเหนือถึงทะเลแล้ว พิซซ่าเตาฟืนอ๋อพิซซ่าเตาฟืน เป็น FC หรือเปล่าเหมือนน้องแป้งแบบว่าเคยเจอที่งานชาติพันธุ์10ชาติพันธุ์ไงดูดิ กินไหมคะ ไม่กินก็เดินออกทางนี้ค่ะ โอเคเราจบคลิปตอนนี้แล้วเราจะซื้อของกินเยอะๆได้ไหม อันนี้อะไรอันนี้เป็นทาร์ตไข่โอ้ลูกโอ้สุมาเตอร์ อันนี้ ดูดิน่ารักอ่ะ ข้าวเมาเนี่ย แต่เมื่อกี้เราอุดหนุนไปแล้วเจ้าหนึ่ง อันนี้มีครกตำสดๆเลย ดูตำตลอดเลย น่ารักดีอ่ะ โอเคจบแล้วค่ะสุดงานแล้ว อันนี้ร้านวัวหันโอ้วัวหัน โอเคถึงจุดที่เราเปิดคลิปเมื่อกี้แล้วเย้ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ช่องน้องแป้งเชียงตุงไล่นะคะแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีค่ะ